รูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่คลา เธออยากจะนับเธอเป็นแฟนห้องไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับเธออยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ขอที่อยู่ด้วยจะส่งจดหมายไปให้ อยากเป็นแฟนกับเตงจังเลย
พี่ดาว ผมทำคลิปจีบสาวมาเนี่ยทำยี่สิบกว่าคลิปแล้วไม่เคยจีบไม่เคยติดเลยเนี่ย พี่มีพอจะมีมุกที่มัน เจ๋งๆไหม
สาวแบบไหนอะ
สาวแบบ
เพศสองเพศ
ไม่ใช่ไม่ใช่สาวเพศสองเนี่ยสาวแท้ๆนะเอาแบบ สาวมหาลัยก็ได้
คณะอะไร มหาลัย
มหาลัยคณะอะไรอะไรก็ได้พี่แต่ว่าขอให้เป็นสาวมหาลัยเดี๋ยว
จีบเอาจริงว่าจีบเอาไปทำอะไร
เอาจริงๆเลยพี่รักจริงหวังแต่งเลย
ผมสั้นผมยาว อ๋อ
เอาผมยาวดีกว่าชอบผมยาวเซ็กซี่
มันมีตั้งแต่แปดร้อยขึ้นแปดร้อย แปด
แปดแปดร้อย
แปดร้อยพันห้าสองพันห้า
มันมีจีบสาวมีแปดร้อยพันห้าสองพันห้าด้วยเหรอ
แต่ค่าเลี้ยงอาหารนะเขาก็พาไปกินอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอเอ้ยผมไม่เคยรู้เรื่องเลยเนี่ย
เลี้ยงให้โรงอาหารนั่นแหละอย่าไปเลี้ยงไก่
อ๋อโรงอาหารมีกระจกไหมพี่
แล้วแต่ส่วนมากมันจะมีข้างบน
อ๋อ
ชั้นสองระบบกระจกชั้นสองห้องน้ำห้องน้ำถามชอบถามถามเขาเขาชอบกินอะไร
อ๋อ อืมถามเขาก่อนว่าชอบกินอะไร
เขาชอบ ชอบกินไก่แล้วก็ ซื้อไก่มาฝากอะไรเงี้ย
อ๋อก็เอาใจเขาหน่อย
เขาไปถอนขนเองเรา
<laughs> คือซื้อทั้งตัวเลยถอนขนเอง
ถ้าเขาชอบเราเขาก็ต้องถอนนะ
ก็ต้องถอนให้เรา
ถ้าเขาไม่เขาก็ไม่สนใจ
อืมอ๋อก็คือว่า ถ้าเขาสนใจปั๊บ เขาถอนขนเลย
ไม่ถอนต่อหน้าเลย
ถ้าเขาไม่สนใจปั๊บเสร็จแล้วเขาจะไม่ถอนขน
ถอนต่อหน้าเลยถอนต่อหน้า
อ๋อโอ้โหถอนด้านหน้าด้วยอืมโอเคพี่ลองเอามุกนี้ไปจีบสาวแล้วกันเนาะ
อ่าลองดูต้องเอาไก่ตัวผู้
ขายตัวผู้ด้วยอ๋อเพราะว่าเป็นผู้หญิงก็ขายตัวผู้ให้เขา
อ่า
โอ้
เราเราดิเราเป็นผู้ชายดิ
อ๋อ ซื้อ
เราไปถามเขาก่อนเลยว่า ไซส์ไหนอะไรไหนอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเสื้อผ้าเราจะซื้อใส่เขาเนี่ยมันต้องเราเอาใจใส่ก่อนเนี่ย
อ๋อใจใส่ก่อนครับ เสื้อผ้าด้วย
ทีบางคนสามแปดเนี่ยบางคนสิบเอ็ดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาพกมาเปล่า
สามแปดสิบเอ็ด มันปืนไม่ใช่เหรอพี่
ก็นั่นเราต้องดูเดี๋ยวนี้ก็
<laughs>
อีกหน่อยในเซเว่นก็มีขายแล้ว
ขายปืนในเซเว่น โอ้โห
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมันเราจีบต้อง
อืม
ใช้ ความรุนแรง
อ๋อผู้หญิงชอบแบบตบ
ใช้ความ
ตบจูบ
ไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้
อ๋อใช้ความแรงไม่ได้
ได้ดูข่าวอะไรที่ก็ปล้นแล้วก็ยกมือไหว้
อ๋อ
อ่า
คนยกมือไหว้ อ๋อใช้ความนอบน้อม
อ่าเราก็ อะไรแล้วเอายกมือไหว้
อืม
เขาไม่อะไรเราก็หายกันจบ
อ๋อหายกันก็สรุปก็คือผมต้องซื้อไก่ให้เขา
อ่า
ซื้อเสื้อผ้าให้เขาพาเขาไปเลี้ยงข้าว
ได้ใช่
โอเคขอบคุณมากพี่ แจ๋วเลยเนี่ย
มันคงมันมันจะได้ป่าวะนะ
ไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ อยากเป็นแฟนกับเตงจังเลย